วันนี้เราจะพาเด็กๆไปตัดผมครั้งแรกในชีวิตของเขา
โอ้โห พี่เสกผมมีอย่างเราอะ ขอโทษขอโทษขอโทษเด็กๆเนี่ยตอนนี้มีปัญหาเรื่องการกินมากๆ
คิดว่าเรื่องรสชาติน่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะ แล้วก็อันนี้เป็นเมนูที่สามารถกินกับข้าวสวยได้นะคะ
นี่คือขนาดแบบหนึ่งหม้อหุงข้าวเนาะ
ใช่หม้อผู้ใหญ่เลยอะค่ะ
หวังว่าเครื่องปรุงตัวนี้จะไปช่วยทำให้ทุกๆคนมีความสุขในการกินข้าวมากขึ้นทั้งครอบครัว โห ปวดหัวทุกมื้อกับการที่จะป้อนเด็กๆไม่ว่าจะเป็นมื้อไหนก็ตามบางครอบครัวเนี่ยจะบอกว่าแบบวันนี้เด็กๆกินได้ยอดเยี่ยมมากโหเรารู้สึกแบบเฮ้ยเราอยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวเรามากเกิดมาแบบนี้อาจจะดูงงๆนะครับคือจะบอกงี้ว่าเด็กๆเนี่ยตอนนี้มีปัญหาเรื่องการกินมากๆเพราะว่าเขาเริ่มห่วงเล่นเริ่มแบบอยากจะมีอิสระมากยิ่งขึ้นไม่สามารถจะอยู่บนโต๊ะแบบเก้าอี้ที่เขาแบบใช้สำหรับกินข้าวได้เหมือนแบบพอเขารู้ว่าเขาจะต้องขึ้นเก้าอี้กินข้าวตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะมีการต่อต้านทันทีแล้วสุดท้ายก็กินไม่หมดอะคือยังไงก็ไม่หมดยากมากเอาไงดีน้องกร
คิดว่าหลายๆบ้านคงจะเป็นนะ มีความเหนื่อยในการแบบป้อนข้าวเด็กๆอะไรเงี้ย ซึ่งแม่ๆหลายๆคนก็มาปรึกษาก่อน ต้องทำยังไงให้เขากินอะไรเงี้ย ซึ่งก็คิดว่าเรื่องรสชาติน่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะ เพราะว่าข้าวตุ๋นของเด็กทารกที่แบบ6เดือนขึ้นไปอย่างเงี้ย คุณหมอก็จะไม่ให้ปรุงอะไรเลย เกลือไม่ได้ซีอิ๊วไม่ได้ น้ำตาล น้ำปลาแบบไม่ได้เลยสักอย่าง
ถึงแม้ว่าจะกลายเป็นข้าวสวยกับข้าวแล้วก็ตามกับข้าวก็ห้ามปรุงอีก
ใช่แต่ว่าก็ปรุง ใช่ เพราะว่ามันเป็นเรื่องโซเดียมด้วยอะ
ตับไตของเขายังเล็กมาก
ถูกต้อง
อย่างหนึ่งป้าหมอเขาแนะนำบอกว่าที่ควรจะต้องเป็นจืดไว้ก่อนเนี่ยเพราะเผื่อไว้เป็นไม้เด็ดหลังจาก1 ขวบ
ใช่ อาหารที่เริ่มมีรสชาติอย่างเงี้ย หลัง1ขวบเด็กๆจะกินข้าวยากขึ้นแบบเป็นอีกหลายๆเท่าอ่ะ ซึ่งป้าหมอบอกว่าถึงเวลานั้นอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเริ่มใส่รสชาติทีละนิดทีละหน่อย ซึ่งตอนแรกป้าหมอของเรานะ ไม่ให้กินกล้วยน้ำว้าด้วยซ้ำเพราะมันหวานเกินไปจะทำให้เขาแบบมันมีรสชาติที่มันแบบอร่อยแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย อะไรจืดๆอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเริ่มปฏิเสธ เริ่มจะต่อต้าน ซึ่งมันก็จริง มันก็ต่อสู้กับจิตใจเราเหมือนกันนะ สุดท้ายก็คิดว่าแบบมันต้องหาวิธีอะไรบางอย่างที่ทำให้ลูกกินข้าวเพราะอยากให้เขาโตอะนมก็เบื่อข้าวก็ไม่อร่อยแบบจืดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพูดๆแล้วก็แบบ Facebook ได้ยินอะ
เออใช่ใช่ป่ะ
ใช่แบบบ่นกันเองแล้วก็เหมือน Facebook ได้ยินก็เห็นแอดโฆษณาเป็นแบบว่าผงปรุงรสสำหรับเด็กทารก ข้อดีคือของเขาไม่ใส่ผงชูรสโลโซเดียม แล้วก็ไม่ใส่พวกน้ำตาล ไม่ใส่เกลืออะไรแบบเนี้ยแบบเขาบอกว่าของเขาปลอดภัย ก็คือสามารถปรุงรสให้เด็กๆได้ แล้วก็มีประโยชน์ด้วย
หนูสั่งอะไรมาตอนเนี้ย
คิดว่าหลายๆบ้านน่าจะใช้นะ ผงปรุงรสหม่ำๆอ่ะผู้จัดการวงอยู่อ่ะก็ใช้อันนี้ปรุงรสให้กับมิกกี้เหมือนกัน
เออ ซึ่งมิกกี้เป็นเด็กที่กินข้าวอร่อยมาก
ก็แนะนำใช่ใช่ใช่มันเหมือนมันก็จนมุมนะ ก็อยากจะลอง ซึ่งมันก็มีหลายสูตรด้วย อันนี้คือเป็น original ของเขา แต่ละรสของเขาก็คือมีประโยชน์หมดเลย ตับเนี่ยลูกเราไม่ได้กินธาตุเหล็กมาหลายเดือนแล้วนะ เพราะเขาทานแบบเหม็นๆอะแล้วก็อ้วกอย่างเงี้ย
อืม
คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดกินธาตุเหล็กเป็นแบบยาน้ำไม่ได้ก็จะต้องเสริมเป็นพวกอาหาร เช่นตับไข่ดงไข่แดงอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะแบบเป็นตัวช่วยที่ดี อันนี้ก็มีเป็นผักรวม5สี
ไอเห็นว่ามันไม่ได้มีแค่ผงด้วยอะ
จริงๆมันมีเยอะมากนะผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้แต่ว่าเราก็เอาตามอา ยุลูกมันจะมีพวกแบบมายองเนสซอสมะเขือเทศอะไรเงี้ยสำหรับเด็ก
ที่แอบไปดู ad เขาอะเขามีแบบพวกแบบพาสต้าด้วยนะ
ใช่ใช่มีพาสต้ามักกะโรนีมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนี่มีอันนี้เป็นซอสปรุงรสอเนกประสงค์
เจ๋งเนาะ feel เหมือนแบบพวกฝาเขียวเหมือนแบบพวกอะไรพวกนี้
อ่ะ feel นั้น ใช่แต่ว่าอันเนี้ยสำหรับแบบผัดเอยอะไรเอยก็ง่ายอันนี้ก็ใส่ข้าวตุ๋นเลยยังให้เด็กๆกินข้าวตุ๋นอยู่แต่ว่าเป็นข้าวตุ๋นหยาบนะคะตอนนี้คือถอยข้าวตุ๋นแล้วแหละวันนึงก็กินสักมื้อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอีก2มื้อให้กินเป็นข้าวสวย
อืม
หรือแบบข้าวผัดอะไรเงี้ยซึ่งก็ใช้อันนี้เป็นประจำแล้วมันได้ผลดีมากเลยเขา enjoy กับอาหารมากขึ้น
อ่ะแล้วอย่างเงี้ยมันใช้ยังไง
อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูอันนี้คือแกะแล้วเพราะว่าใช้เป็นประจำอันนี้ก็คือข้าวตุ๋นที่เราทำปกติอันนี้คือเอาไปผัดก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาตุ๋นทีเดียวจะเอามาตุ๋นเนี่ยเราก็จะใส่อันนี้ก่อน
วิธีการก็คือตักเลย
1
1ช้อน2 นี่คือขนาดแบบ1หม้อหุงข้าวเนาะ
2 ใช่หม้อผู้ใหญ่เลยอะค่ะ
สำหรับข้าวตุ๋นเนี่ยก็คือประมาณ3ช้อนชาแล้วก็คนเลยพอเข้ากันปุ๊บก็เอาลงไปตุ๋นในหม้อข้าวนี่ก็คือจบละ1เมนูมีคนถามหลายคนว่าแบบว่าเด็กๆที่บ้านดูสูงมากอยากรู้ว่าที่บ้านกินอะไรอะตอนเนี้ยที่เราปรับสูตรกันหมดแล้วเนี่ยหม้อเนี้ยเรายังไงบ้างน้องก่อน
เราก็มีผักปกติเลยแล้วแต่ทุกคนจะใส่นะเนื้อสัตว์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะยืนพื้นไว้ที่ไก่แต่ว่าเป็นพวกสะโพกน่องที่มันติดหนังนะคะแล้วก็หมูสับมันจะมีมันใช่ไหมทำให้เด็กแบบมีเนื้อหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งสมองของเด็กอ่ะเขาต้องใช้ไขมันอ่ะ 70% ในการแบบพัฒนาสมองเขาด้วย
อือฮึ
รวมถึงร่างกายและพลังงานในแต่ละวันที่เขาจะต้องใช้เพราะว่าตอนนี้คือแบบเริ่มเดินแล้วแล้วก็เครื่องเล่นที่บ้านเนี่ยก็คือแบบ extreme มากฉะนั้นอาหารนะต้องมีพลังงานที่ถึงมีไขมันที่ถึงด้วยใส่น้ำมันมะกอกด้วยก็แล้วแต่ใครจะใช้ยี่ห้อไหนเลยบางแบรนด์เขาก็จะมีแบบว่าเป็น light แบบกลิ่นแทบจะไม่มีอ่ะ
Extra mild อะไรอย่างงี้
ใช่ใช่มันก็มีหลายสูตรมีช่วงหนึ่งที่กินฟักทองติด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 กันแล้วก็ฟักทองกับแครอทใส่พร้อมกันด้วยเขาเริ่มจะแบบเหลืองๆอะคือเรามองเขาเรารู้สึกว่าผิวเขามันอมไปทางเหลืองๆอย่างเงี้ยเราก็ถอยเว้นพวกแบบเบต้าแคโรทีนไปสักแบบหม้อสองหม้อเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ก็ได้หรือว่าไปเสริมมาเป็นมื้อแทนฟักทองผัดไข่อะไรอย่างเงี้ยฟักทองผัดหมูสับอะไรอย่างงี้ก็ได้ไปเสริมทีละนิดนึงแทนก็จะทำให้แบบเรื่องเหลืองน้อยลงมาด้วยอ๋อลืมบอกในนี้ก็คือใส่ตับด้วยแต่เราใช้เป็นตับไก่แล้วก็อันนี้เป็นเมนูที่สามารถกินกับข้าวสวยได้นะคะเขาเรียกว่าเหมือนผัดผักใส่เนื้อสัตว์แล้วก็ใส่ตับเนี่ยแหละซึ่ง
feel เหมือนกับข้าวว่างั้น
ใช่อันนี้เป็นกับข้าวนะแต่ว่าเราผัดให้มันแฉะหน่อยเพราะว่าเขายังไม่มีฟันมันอาจจะทำให้มันสากคออะไรเงี้ยก็ช่วยเขาไปซึ่งเราก็ใช้น้ำมันมะกอกเหมือนกันแล้วเราก็ใส่ซอสปรุงรสลงไปใส่ช้อนชาหนึ่งก็แบบกลิ่นขึ้นมาแบบเยอะเลยอ่ะ
โอเค มิวสิกกินเกลี้ยงเลยอะ
ใช่ลองชิมเองยังว่าอร่อยเลย
<laughs>
อันนี้คือสำหรับพรุ่งนี้เช้า
โอเค
ว่าวันนี้ข้าวเขาหมดแล้วพรุ่งนี้เนี่ยก็เดี๋ยวมื้อเช้าเราจะให้กินเป็นข้าวตุ๋นส่วนกลางวันอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเป็นข้าวสวยแล้วก็กินกับอันนี้หรือว่าจะสลับเป็นเมนูอื่นอย่างเงี้ยเราก็จะใช้อันนี้เป็นตัวปรุง
โอเค ซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยก็คือใช้ตอนผัดเลย
ใช่ค่ะ feel แบบ texture มันนะ
น้ำมันหอย อะไรแบบนั้น
เหมือนน้ำมันหอยอ่ะบ้านไหนกินยากลองดูแล้วกัน
หวังว่าเครื่องปรุงตัวนี้หม่ำๆเนี่ยจะไปช่วยทำให้ทุกๆคนมีความสุขในการกินข้าวมากขึ้นทั้งครอบครัว
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรอป้อนดู
เราจะมาทำ challenge ใครกล่อมลูกหลับได้ก่อนกันนะ เอาแล้ว
ฉันจะไปทำยังไง มิวสิกเขาเจอกล้องก็ตีแล้ว หนูอะไปวางยามิวสิกทำให้มิวสิกเป็นแบบนี้ หนูรู้อยู่แล้วว่ามิวสิกจะไม่หลับแต่หนูก็เลยมา challenge นะ
อ๋ออยู่เป็นคนพูดเองว่าขอ challenge ชนะอีกแล้วเบื่อจัง
ยังไม่เห็นหลับเลยโถ
ทำไมจะไม่หลับล่ะหลับตาแล้วเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมไม่หลับเลย
ชนะแล้ว
โมโน่ชนะ
เย้
เหล็กตื่นแล้ว สวัสดีทุกคนครับใน week นี้จะเป็น week ที่พิเศษมากๆสำหรับเด็กๆแล้วก็ที่บ้านของเราเพราะว่าจะเป็น week แห่งวันเกิดของ Music กับ Lyrics นะครับหนึ่งในความพิเศษก็คือวันนี้เราจะพาเด็กๆไปตัดผมแบบซาลอนแบบ barber เป็นครั้งแรกในชีวิตของเขามารอดูกันว่าการตัดผมรับวันเกิดจะเป็นยังไงเด็กๆจะตัดได้ไหมงงแงหรือเปล่าไปดูกันครับ ร้านนี้จะอยู่บนชั้น 2 Central East View ครับอยู่ด้านนอกนะในนี้เนี่ยมีแบบพวกอะไรที่น่าตื่นเต้นตื่นเต้นหลายอย่างมากครับเร็วๆนี้เราน่าจะเริ่มเอาเด็กๆมาลองดูถ้าคิดก็สนุกนะเข้า 6 ปีแรกนี่มันมีอะไรน่าจะตื่นเต้นตอนนี้เราถึงแล้ว นี่ร้านนี้ชื่อว่า Little Red Fox ครับ อ้าวเริ่มแล้วเหรอครับ
เริ่มแล้วค่ะพี่เขามีคิวต่อ
ว้าวพี่เสก
เดี๋ยวมีคนนึงก่อนแล้วเดี๋ยวตอน 4:30 ลิลิกมาต่ออีกคนนึงนะคะ
โอเคว้าวไม่ตัดผมทรงเดียวกับดาเลยหรือเปล่าลูกนายเป็นลายต่อไปนะเลย Are you ready?
มีเวลาทำใจ2 ชั่วโมงครับผม
Good boy Good boy เก่งมากเลยยิ้มหวานให้ดาหรือยังลูกว้าวนี่มันเท่สุดๆเก่งมากเลยนะ เก่งมากเลยนะ พี่ช่างที่นี่เขาบอกว่าประมาณ 90% ของเด็กๆที่เข้ามานี่เป็นเรื่องปกติมากที่จะร้องฮะแต่ว่าวันนี้มิวสิกยังไม่ร้องเลยเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอด ฮัลโหล ว้าวเริ่มเท่ขึ้นมาแล้วเนี่ยว้าวอุ้ยนี่การรอบเลยโอ้เฟี้ยวจังเลยลูกว้าวนี่เหมือน Dada เลยนี่ลูก
ว้าว
ทำได้เปล่าเราอะ
เอาไหม
ได้เปล่ากล้าเปล่าทำเปล่าชัวร์เปล่าผมมีอย่างเราอะ ขอโทษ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 
ได้อย่าแซว
ขอโทษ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 
อย่าแซวเรื่องผมนะ
ขอโทษขอโทษ ว้าวโหย
เป็นหนุ่มแล้ว
นี่จะหล่อแล้วนะเนี่ยกำลังจะหล่อแล้วนะเนี่ยว้าวไม่เจ็บเลยใช่ไหมลูกใช่ไหม
สบาย
ไม่เจ็บไม่ร้อนเลยใช่ไหมลูกไหนอันนี้ซ้อมเหรอ
ทำการบ้านก่อนทำการบ้าน
ซ้อมเหรอลูก
เพลิน
ไหนกลัวเปล่า
ไม่เกิน
สบายบือโอ้โหอยู่กับอาม่าได้หมดทุกอย่างเลย
ยิ้มหวาน
Good boy นี่มันคืออะไรครับเนี่ยเฮ้ยโอ้โห แม่
โอเคครับ
เป็นไง เป็นไงลูก
โอ้ย
เป็นไง เป็นไง โอ้โห โอ้โห สุดยอดไปเลยลูก โอ้โห มิวสิก มิวสิกโอ้โห นี่มันเด็กเท่ชัดๆเฮ้ย รู้สึกยังไงบ้างครับ
ชิลมากเลยครับสบายสบาย
โอ้เฟี้ยวจริง ผมมารู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจ
พร้อมยังครับลูก พร้อมยังครับลูกเออตัดผมกันนะ เท่ๆเลย โอเค เราเท่ๆเลยของเราอะ โอ้โห นิ่งกริบนี่นิ่งกริบอย่างนี้สบาย Good boy
โอเคโอเคโอเคคนนี้ชอบเต้นค่ะจะยากไม่เป็นไรค่ะ
เอายากสุดก่อน
ใจเย็น
นี่เลยครับ Good boy stay still stay still อยู่นิ่งๆ
ครับ นิ่งๆนะคนนี้นะ เขย่า
เป็นไงฮะ พอใจไหมฮะ
มาก
ที่คิดไว้ตอนแรกเป็นไง
เคยดูหลายๆ vlog ที่แบบว่าพาลูกมาตัดผมอะไรอย่างเงี้ยเด็กเขาจะไม่ค่อยชอบ เพราะว่าจะโดนล็อกหรือแบบกลัวเสียงพวกปัตเตอร์เลียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนเยอะร้องไห้งอแงโวยวาย
ดูนี่สิ
ไม่มีใครร้องเลยอ่ะโอเคไปละเขานิ่งมากตัดได้เร็วมากตอนแรกนึกว่าจะได้แค่คิวเดียวภายในครึ่งชั่วโมงนิดๆนะได้2คนอ่ะ
พี่เขาตัดเก่งด้วยแหละ
ใช่ต้องยอมฝีมือพี่ช่างจริงๆคือเซียนมากเลยค่ะช่วยกันแบบใจเย็นอ่ะโอ้ที่นี่คือเราฝากฝังไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมีอีกเรื่อยๆแน่นอนถ้าตัดบ่อยๆแบบเนี้ยเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวน่าจะผมแบบเต็มหัวแล้วคราวนี้เราเล่นทรงได้เยอะเลย
สนุกละ
เฮ้ย
สุดยอดไปเลยโอ้โห เฟี้ยว เฟี้ยว